อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้หรีดอยากจะชวนมาที่ตึก Phenix ประตูน้ำอร่อยฟินบินได้ grand opening เพิ่งเปิดไปหมาดๆนะคะ ศูนย์รวมความอร่อย สวรรค์ของนักชิม Ticket Taste การันตีเลยนะคะ มากันเลยค่ะ มีตั้งแต่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่นี่มีทั้ง retail และ wholesale เราจะไปเริ่มต้นวันนี้ไปกันที่ร้านปรียานุชก้านยาว อยู่ชั้นหนึ่งปรียานุชก้านยาวของเราเลิศยังไงจ๊ะ
แน่นอนที่สุดครับสำหรับร้านเรานะครับจะเน้นคุณภาพก้านยาวของร้านเรานะครับจะมีสีเหลืองนวลจะมีความมันนะครับเนื้อจะละเอียดนะครับเนื้อจะเนียนรสชาติกลมกล่อมอย่างแน่นอน
ค่ะ มาแวะกัดเข้าไปแล้วต่อเม็ดสองสามสี่อ้วนก็ยอม ถูกใจทั้งพี่ไทยและชาวต่างประเทศจ้า กลิ่นหมูสะเต๊ะโอ้โหมันเชิญชวนเหลือเกินต้องแวะสามเสนวิลล่าชั้นหนึ่งนะจ๊ะ
หนึ่งใช่ค่ะ
ฟังเรื่องหมูสะเต๊ะหน่อยสิจ้าของสามเสนวิลล่า
ค่ะ สวัสดีค่ะก็สามเสนวิลล่านะคะ
จ้า
หมูสะเต๊ะนี่ก็คือตำนาน สี่สิบหก ปีเลยนะคะเราใช้หมูอนามัยแล้วเป็นหมูสันนอก
จ้า
หมักด้วยสูตรของร้านสามเสนวิลล่าเลยค่ะสองล้านกว่าไม้ที่ขายมาแล้วการันตีเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รางวัลเปิดพิสดารได้มิชลินถึง
อืม
สาม ปีด้วยค่ะ
มิชลินสามปีซ้อนเลยนะครับเขายังมีหมี่กรอบ
รสชาตินี้ก็คือมีกลิ่นหอมของส้มซ่านะคะ เปรี้ยวหวานกลมกล่อม
อร่อย และจะ กดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสี่ครัวปลาเถื่อนกุ้งฝอยลอยแพโอ้โหขอบอกมันอร่อยมากลองมาคุยกับเจ้าของว่าเขาไปหากุ้งมายังไงมันทำไมอร่อยถึงขนาดนี้จนที่แบบว่าทุกคนทานแล้วติดอกติดใจต้องซื้อกลับบ้านจ้ะ
กุ้งฝอยของเรานะคะต้องใช้กุ้งเป็นค่ะเอามาล้างทำความสะอาดประมาณ
อืม
สามถึงสี่ น้ำแล้วใช้แป้งแค่นิดเดียวค่ะใช้เทคนิคในการทอดตะล่อมให้เป็นแพทุกแพเนี่ยจะต้องเป็นน้ำมันใหม่และไม่อมน้ำมันค่ะ
มัน so good มันอร่อยมากๆเลยนะคะเราสามารถทำเป็น
เรา เราทำเฉพาะที่ตึก Phenix เท่านั้นเลยค่ะเป็นเครปกุ้งแพค่ะ
น่า เป็นเครปกุ้งแพต้องแวะครัวปลาเถื่อนค่ะ แม่อวยพรไทยไฟคูซีนแม่อวยพรมีเมนูอะไรดังคะขนมจีนน้ำยาปูปูของเขาใช้กรรเชียงปูม้าก้อนโตโตจากสุราษฎร์ธานีเครื่องแกงของเขานี่นะสูตรคุณยายส่งต่อยอดกันมาแล้วแปดสิบปีมันหอมมากหอมกระชายมากแล้วลาดลงไปกรรเชียงปูแม่อวยพรบอกจัดเต็มมากให้กันแบบเต็มแม็กนะจ๊ะ Fruit for Health kiosk ผลไม้ มาอยู่ใน Food Lounge เราได้ยังไงจ๊ะฝ้าย
สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะก็วันนี้นะคะ Food for Health นะคะ ยกมาเปิดใจกลางเมืองนะคะ ของเราเนี่ยมีผลไม้นำเข้าทั่วโลกนะคะผลไม้ไทยก็มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้ปอกพร้อมทาน
ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่น แล้วก็ผลไม้สกัดเย็นนะคะครบเลยค่ะ
ค่ะ เอาที่ดีที่สุดก็จะมาอยู่กันที่ Fruit for Health always fresh and delicious อร่อยและการันตีค่ะ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ ที่ Phenix ประตูน้ำอร่อยฟินบินได้ เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนน เพื่อแลกรับส่วนลด สี่สิบ บาทในการใช้จ่ายกับร้านอาหาร Food Lounge ที่ตึก Phenix ค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ